สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey นะคะ มันหวานเป็นพืชหัวที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี มีประโยชน์สูง มีไฟเบอร์ มีวิตามิน เอ มีวิตามิน ซี มีโพแทสเซียมสูงนะคะ ช่วยในการย่อยอาหาร แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็แถมยังช่วยลดน้ำหนักด้วยนะคะ และวันนี้จะมาบอกวิธีอบมันหวานอย่างไรให้อร่อย และก็ได้ประโยชน์สูงสุด เป็นเรื่องง่ายๆที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากเรา อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือการเลือกขนาดของหัวมันนะคะ พยายามเลือกขนาดที่เท่าๆกันนะคะ เพราะว่าเวลาเรานำไปอบจะได้สุก เอ่อ ในเวลาไล่เลี่ยกัน คือสุกพร้อมกันนั่นเองนะคะ นำไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งสักพักหนึ่งนะคะ การอบหัวมันนี่นะคะ เราจะใช้อุณหภูมิอ่อนนะคะ ไฟอ่อน แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ ส่วนอุปกรณ์ในการอบนั้นเพื่อนๆมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหม้ออบลมร้อนหรือว่าเตาอบนะคะ อุณหภูมิที่เราใช้อบจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ หรือว่า สามร้อยหกสิบ องศาฟาเรนไฮต์ ระยะในการอบก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้ความร้อนในการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล อันนี้คือเคล็ดลับความ อร่อยนะคะ อบมันยังไงให้อร่อยต้องใจเย็นๆนะคะ และเราจะไม่ใช้ส้อมจิ้มนะคะ ขั้นตอนนี้ก่อนอบเราจะไม่ใช้ส้อมจิ้มใดๆเลยนะคะ แต่นี่เป็นการเช็คดูนะคะว่ามันของเราสุกเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ ก็คือเราจะใช้ไม้จิ้มเข้าไป ถ้าทะลุมันก็แปลว่าสุกแล้วนั่นเองนะคะ อันนี้หลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ ก็จะเห็นว่าเปลือกของเขานี่นะคะ ล่อน ล่อนออกง่ายมากๆนะคะ อันนี้คือสาเหตุที่เราจะไม่ใช้ส้อมเจาะนะคะ ก่อนอบ เขาจะมีความอบอยู่ในตัวของเขาเองนะคะ เปลือกก็จะปอกง่ายมากๆ แล้วก็เนื้อจะนุ่ม แล้วก็รสชาติจะหวานมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ วิธีกินมันหวานที่ให้ได้ค่า จี ไอ ต่ำสุดนะคะ ก็คือการนึ่ง แต่ถ้าอยากจะกินมันเผาแบบเฮลตี้สุดๆนะคะ ก็จะต้องเอามันเผาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เพราะอุณหภูมิที่ต่ำลงจะทำให้ค่า จี ไอ ต่ำลงด้วยนั่นเอง ค่า จี ไอ มันก็คือหน่วยวัดคาร์โบไฮเดรตต่อน้ำตาลในเลือดนะคะ ค่า จี ไอ สูงก็คือคาร์โบไฮเดรตเปลี่ยนเป็นกลูโคสและเข้าสู่ระบบไหลเวียนโลหิตอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ถ้าค่า จี ไอ ต่ำก็คือการแตกตัวช้าๆ ทำให้กลูโคสเข้าสู่ระบบไหลเวียนโลหิต อย่างสม่ำเสมอและก็เป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพนะคะ แต่ว่ายังไงก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ มีเพื่อนๆคนไหนชอบกินมันหวานเหมือนกันบ้างคะ แล้วก็ชอบเอามันหวานมาทำเป็นเมนูอะไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างค่ะ หวังว่าคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ และถ้าชอบก็อย่าลืมแชร์เคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปให้เพื่อนๆได้ทราบกันด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ Happy Healthy Homey จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกทุกๆวันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ